สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลหนองบัวระเหวอำเภอหนองบัวระเหวของเรานะคะ จะมานำเสนอนวัตกรรมนะคะในการจัดการขยะนะคะ ซึ่งในการทำวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอในเรื่องของการจัดการขยะรีไซเคิลนะคะ วันนี้นะคะเรามีม้วนตะข่ายนะคะ ซึ่งม้วนตะข่ายเนี่ยเป็นของเหลือใช้ที่เราเอามาใช้ในกิจการงานที่เทศบาลได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดการขยะอินทรีย์นะคะ โดยการเอาตะข่ายเนี่ยไปพันไว้รอบต้นไม้นะคะ แล้วก็นำขยะเปียกเศษใบไม้แห้ง เอามาใส่บริเวณต้นไม้แล้วก็
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน
ทำให้เกิดเป็นปุ๋ยนะคะอันนี้เป็นของเหลือใช้และส่วนอันนี้นะคะก็เป็น
จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ตะแกรงพัดลมนะคะ ซึ่งเป็นของเหลือใช้เหมือนกัน คือเป็นตะแกรงพัดลมที่เสียแล้วนะคะ เราก็นำตะแกรงอันนี้มาเพื่อนำมาผลิตรวมกันนะคะ อุปกรณ์เพิ่มเติมก็จะมีสายยาง สายยางตัวนี้ก็คือเป็นสายยางที่ชำรุดนะคะ มันแตก เราก็นำสายยางเนี่ยมากรีดผ่าเพื่อเราจะทำเป็นขอบให้สวยงาม นะคะ แล้วก็จะมีง่ายๆ ถ้าอันนี้เป็น cable tie นะคะ แต่ถ้าเราไม่มีเราอาจจะใช้เป็นลวด
ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือน
หรือเป็นเชือกฟางหรือเป็นอะไรก็ได้ที่สามารถพันได้นะคะ
สร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่
แล้วก็จะมีกรรไกรแล้วก็คัตเตอร์อุปกรณ์เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถที่จะมาทำที่รองรับขยะรีไซเคิลของเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาติดตามชมวิธีการทำเลยนะคะ
ตัดก้นของถังใส่เศษอาหารแล้วฝังลงดิน จุลินทรีย์มากินกลายเป็นปุ๋ยหมักประโยชน์มากมาย
ทั้งขยะเปียกลดโลกร้อนได้เร็วทันใจ โลกยิ่งสดใสถ้าเราช่วยกันรีรีรี
Reduce คือการใช้น้อย Reuse คือการใช้ซ้ำ Recycle คือการนำมาผลิตอีกครั้งเพื่อใช้ใหม่ แล้วช่วยจัดการขยะ แยกเปียกกับแห้งออกไป ขยะพิษยิ่งสำคัญใหญ่เราต้องไม่ให้เขามารวมกัน ขยะอินทรีย์ที่มากมีในทุกครัวเรือน สร้างผลสะเทือนสิ่งแวดล้อมถ้าทิ้งไม่ดี
แค่ทุกๆบ้านช่วยกันคนละมือวันนี้ นี่คือวิธีแบบง่ายดีรับรองถูกใจ
ตัดก้นของถังใส่เศ อาหารเราฝังลงดิน
ค่ะ สวัสดีนะคะ จากกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลหนองบัวระเวอำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมินะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอในเรื่องของถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ถังขยะเปียกลดโลกร้อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะปรับปรุงเป็นแบบสองชั้น เพื่อที่จะกันกลิ่นและก็กันแมลงที่จะทำให้เกิดพวกตัวหนอน หรืออะไรที่ว่ามากิน ซากขยะของเรานะคะ และคราวนี้นะคะเราก็มีวัสดุง่ายๆนะคะ ก็จะเป็นตะกร้าเก่าๆก็ได้นะคะ หรือว่าอันนี้เป็นชุดสาธิตเราก็จะนำมาให้ดูนะคะ เรามีตะกร้า มีกระป๋องใบเล็กหนึ่งใบ แล้วก็กระป๋องใบใหญ่หนึ่งใบ ซึ่งกระป๋องทั้งสองใบนะคะ เราจะเจาะ รูนะคะ ให้ให้ก้นถังทะลุแบบนี้นะคะ แล้วก็ในการทำนะคะ เราก็จะนำกระป๋องใบเล็กนะคะ มาวางแล้วก็ใช้ เชือกผูกหรือ cable tie ก็ได้นะคะ ผูกหลังจากนั้นเราก็จะนำกระป๋องใบใหญ่นะคะ มาครอบไว้ ซึ่งพอเป็นแบบที่สำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือรูปแบบของถังขยะที่เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นถังขยะสองชั้นนะคะ ซึ่งกันกลิ่นได้นะคะ แล้วก็ย่อยสลายขยะอินทรีย์นะคะ ให้กลายเป็นปุ๋ยเพื่อใช้ในการดูแลต้นไม้นะคะ แล้วก็ใช้ปลูกพืชผักสวนครัวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
Reduce คือการใช้น้อย Reuse คือการใช้ซ้ำ Recycle คือการนำมาผลิตอีกครั้งเพื่อใช้ใหม่ แล้วช่วยจัดการขยะ แยกเปียกกับแห้งออกไป ขยะพิษยิ่งสำคัญใหญ่เราต้องไม่ให้เขามารวมกัน
Recycle Recycle ฝึกนิสัยให้เพลินไม่ใช่เกินและใช้ซ้ำ